กลับมาจากการประกวดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็กลับมาได้ ห้า วันแล้วค่ะ ก็ผลงานก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้มงกุฎแต่ว่าชนะใจแฟนนางงามก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วค่ะ
รางวัลที่ได้รับได้รับรางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็เข้า top สิบหก ค่ะ แล้วก็ได้ Best Swimming Suit ค่ะ แล้วก็ Resort Wear แล้วก็ Cocktail Dress ค่ะ
ได้เยอะขนาดนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเต็งของ
จริงๆก็ทุกคนก็คาดหวังไว้อย่างนั้นค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าจะได้มงกุฎกลับบ้านด้วย อืม
เสียใจไหมที่มันเออ
เสียใจนะคะ เพราะว่าทุกก้าวที่สิทั้งเก็บตัวแล้วก็จนถึงวัน final เนี่ยคือทุกก้าวสิทำเต็มที่แล้วก็ใส่ความพยายามใส่ความทุ่มเททุกอย่าง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้อย่างที่เราหวัง มันก็เสียใจ แต่พอมีแฟนนางงามคอยให้กำลังใจ มันก็เลย มันก็เลยเหมือนทับถมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วหลังจากนี้นะคะจะต้องไปประกวดเวทีไหนอีกไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานในวงการต่อไปค่ะ
เห็นว่าเรามีปัญหากับพี่เขาด้วย
อืม ค่ะ ก็ตัวหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าทางนู้นจะมีปัญหาไหมหนูก็ไม่ทราบ
มันเป็นเรื่องราวเกิดมาอะไรขึ้นมาได้ยังไงอะ
ก็เรื่องราวเหรอคะ ก็อาจจะเขาอาจจะไม่พอใจหนูบางอย่างหรือเปล่า อันนี้หนูก็ต้องไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก็ต้องไปถามทางนู้นดู
ยังไม่ได้มีการเคลียร์กันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็ยุ่งๆด้วยเนาะ เขาก็เพิ่งมีเด็กได้มงกุฎมามงใหญ่เลยสองมงอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาคงยุ่งๆอะค่ะ ที่ต้องดูแลทางนู้นมากกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าสองเวทีมันประกวดใกล้ๆกันแล้วเขาไปสนใจเวทีนี้มากกว่าเหรอครับเกี่ยวกันหรือเปล่า
เออไม่ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ด้วยเขาคงต้องดูแลทางคนที่คนที่ได้มงมากกว่าค่ะ
เหมือนเราน้อยใจนะ
อ่า
น้อยใจหรือเปล่า
ไม่ได้น้อยใจค่ะ เพราะว่าปกติหนูก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว เพราะเขาก็ไม่ได้มายุ่งอยู่แล้ว หนูหนูเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนไปประกวดหนูก็ทำเองทุกอย่างอยู่แล้วอะค่ะ
คิดจะเข้าไปไปคุยไปเคลียร์อะไรกับพี่เขาไหมว่าเอ้ยมันมีข่าวแบบนี้ออกมา
พูดอย่างนี้
มีเรื่องแบบนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าต้องเคลียร์ไหมก็ไม่มีอะไรต้องเคลียร์เพราะว่าหนูไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ต้องถามพี่เขาอะค่ะว่า ถ้าพี่เขาอยากเคลียร์ก็เคลียร์
เหมือนในฐานะเราเป็นเด็กเราควรจะที่แบบเข้าไปหาผู้ใหญ่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
คือจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนาะหนูก็ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องทำยังไงต่อไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูอะเด็กหนูก็ไม่กล้ามีปัญหาทางเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงต้องเชื่อฟังไม่ว่าเขาจะสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ตั้งแต่กลับมายังไม่มีโอกาสได้เจอเขาเลยใช่ไหมครับ
แล้วตั้งแต่กลับมา
เขาไปดูวัน final ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แยกกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ที่บอกว่าไม่พอใจเราบางอย่างบางอย่างนี่คืออะไรอะ
อาจจะด้วยการร่วมงานด้วยอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยมีความคิดเห็นตรงกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
เป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยดูแลเราแบบอย่างเต็มที่หรือเปล่าคะ
อ๋อ อืม อันนี้หนูก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นกับทุกคน ไม่ใช่เพราะอย่างหนูคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็นั่นแหละค่ะ <chuckles>
กลัวทำงานด้วยกันมันจะอึดอัดหรือว่าเจอแบบสกัด
เออ ลำบากใจอะไร
แบบไม่ให้ไม่ละไม่ไม่ป้อนงานให้เราหรือเปล่า
เออ
อืม เรื่องไม่ป้อนงานอันนี้หนูพูดไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่าเขา เขาจะอยู่เบื้องหลังอะ หรืออะไรหรือเปล่า อันนี้หนูไม่ทราบ
แต่เราแอบกลัวไหมคะ มันจะมีผลกระทบเราได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แอบกลัวนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว คือทุกคนเวลาจ้างงานเขาก็จะจ้างกับทางกอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูไม่รู้ว่ากองเขาจะรับให้หนูหรือไม่รับ หรือมีอะไร something หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรไปแล้ว
เซ็นสัญญากับทางกองค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ได้มีการเคลียร์เรากลัวมันยืดเยื้อไปมากกว่านี้
หนูว่าสักวันมันต้องมี มันต้องมีในการพูดคุยกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็น มีปัญหาอะไรใหญ่โตอะค่ะ
แล้วถ้ามีปัญหาแบบนี้แล้วสัญญาจะต้องยกเลิกหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
ก็คงต้องยกเลิก
อืม
คือเราคิดว่าสามารถปรับความเข้าใจกันได้ไหมคะ
ปรับได้ค่ะ เพราะว่าปัญหาไม่ได้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันต้องแก้ไขยังไง เดี๋ยวก็ต้องคุยกับทางผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งว่ามันจะต้องแก้ไขยังไงค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือทางสัญญาก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ ยังมีอยู่
ก็คือต้องรอนัดวันตกลงยกเลิก
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น ยังไม่ได้แบบว่าตกลงจะยกเลิกค่ะ ก็ยังทำงานกับเขาอยู่ แต่ว่า
ถ้ามีปัญหาหนัก
นะก็ต้อง
ๆ ก็อาจจะต้องถึงขั้นยกเลิก อะไรอย่างงี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สัญญาเหลืออีกเยอะ
ตอนนี้สัญญาหนูเซ็นไปปีหนึ่งหรือ สอง ปีนี่แหละ จำไม่ได้แล้ว ค่ะประมาณนั้น
แล้วอย่างเรามารับงานวันนี้เขารู้ไหมครับ
ไม่ทราบ เขา เขาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานหนูเลย
แล้วอย่างนี้มันจะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสัญญาเพราะว่ารับงานนอกเองอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีปัญหาเออ
ก็ อืม เขาก็ไม่ได้มายุ่งอยู่แล้วนะคะ ก็แรก ๆ อาจจะดูแลอยู่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกันเท่าไร
รู้สึกไงบ้างคะเหมือนคนมองว่าเรากับพี่ณวัฒน์ไม่ค่อยสวยเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จริง ๆ หนูก็เด็กอะ หนูก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่าหนูพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเด็กก้าวร้าวอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงหนูก็ยังอยากจะร่วมงานกับเขา ถ้าเขารับงานให้หนูนะคะ ก็อยากให้รับงานให้หนูด้วย หนูก็จะทำงานที่เขารับให้หนู อะไรอย่าง